ร้อยบาทนะคะ แล้วก็ อ่ากบยางนะคะกบยางในราคาร้อยยี่สิบบาทนะคะ
ลุ้น ลุ้น
ก็เดี๋ยวจะไปลองตกปลาดูนะคะ
ลุ้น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 
แต่ตอนนี้ยังตกไม่เป็นเลยนะคะ ไม่เคยตกปลามาก่อน
นี่ไงหอมได้แล้ว
ได้เลยใช่ไหม
นะคะ ทางร้านเขาบอกว่านะคะ
อ่ะ ได้เลย
ถ้าเราจะไปตกปลานะคะ ให้เอาอันนี้ออกนะคะ ก็
ได้เลย ได้สักที
ไม่รู้เหมือนกัน
จะได้ไม่เงียบเหงา
ทางร้านเขาบอกว่าให้เอาอันนี้ออกนะคะ ก็เดี๋ยวจะ
ฉันขอทำ
เอาออก เพราะว่ามันเอาออกยากมากนะคะมันแข็งตัวมากเลยนะคะ
ที่
ก็เลยจะเอามีดมาปาดออกนะคะ
อันนี้ดีกว่า
แล้วก็เราจะใส่เฉพาะอันนี้แล้วก็ใส่กบยางแบบนี้หรือเปล่านะคะไม่แน่ใจ
Exterminator หยุด
เพราะว่าเห็นช่อง
พฤกาหยุดคือแบบมันจะหายไปเลยเหรอ
นะคะเขาใส่ นี้นะคะ ไม่เห็นเป็นลูกแบบนี้นะคะก็เลยอยากจะลองแบบเขานะคะ
ไอตรงที่เป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ
หยุดคือเหรอไอ้ที่เป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ
บอกว่า ตกปลาช่อน ตกเบนนะคะ
เออ คือหอมจะหยุดหอมหยุด
<laughs> เอาไม่ได้หยุด
ฮะ
ยางนี้ใส่ตรงจุดไหนยังไม่รู้เลยนะคะทุกคนดู
อ๋อหอมยังไม่ได้หยุดเหรอ อ๋อ
คิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้นะคะ
ใช้ไม่เป็นสามพี่นะเพราะพี่ก็ใช้ไม่เป็นเหมือนกัน
ตรงนี้หรือเปล่านะคะ มัน ก็น่าจะเอากบยางห้อยไปแบบนี้
ได้ ได้แล้วโอเค ของหอมมันจะหยุด
นะคะ ก็จะดีแบบนี้ อืม กบยางมันจะมีหัวแบบนี้นะคะ เลยแล้วก็ ตื่นเต้นมากนะคะวันนี้
พนักงานเงียบตั้งนานใช่ไหม
ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะที่
กว่าจะพูดอ่ะ
ลงทุนซื้อเบ็ดแบบนี้แล้วก็จะเอาไปตกปลา ยังไงนะคะดูจากในหนัง
ฉันไม่ได้เติมสักที
ทีไรได้ตลอดเลยนะคะก็เลยอยากลองแบบดูบ้างนะคะ
ฉันแท็กซี่
บอกว่าให้เอาออกเลยนะคะก็ไม่รู้จะออกตรงไหนนะคะ
พนักงานมันจะอัดกี่นาทีนะ
ก็เลยเอามีดตัดออกเลยนะคะ
ฮะ
เหมือนกัน
อัดกี่นาทีหรือว่าอัดกี่นาทีก็ได้
อะไร
แล้วหลอดนี้ล่ะจะออกแบบไหน
แล้วแต่เราว่าเราจะเอานานแค่ไหน
จะออกยังไงนะคะ
ถ้าเราหยุดมันก็หยุดถ้าเราไม่หยุดมันก็ไม่หยุดเข้าใจไหม
ทางร้านก็บอกว่าให้เอาออก เพราะว่าน้องหอมบอกเลยว่าน้องหอม
อ่า
วันนี้นะคะก่อนที่จะไปตกปลานะคะตื่นเต้นที่สุดเลยทั้งวันเลยนะคะดูเวลาที่เขาตกปลาแล้วก็ได้ปลานะคะตื่นเต้นมากนะคะ
แบบนี้นี่เอง อันนี้คือพี่กาอัดอยู่บ้านเหรอ
อะไรที่แบบว่าปลาตื่นเต้นมากเลยนะคะ
เนี่ย อันนี้คืออัดอยู่บ้านเหรอ
ใครก็เหมือนกันนะคะ
ใช่พี่อยู่บ้าน
เวลาตกปลาเราอยากได้ปลาพอเราไปตกปลาได้ปลาแล้วก็ตื่นเต้นนะคะแล้วก็ดีใจไปลองลองไปตกปลาดูบ้างว่าจะได้มาไหมนะคะยังไม่เคยตกเลยนะคะใช้เบ็ดแบบนี้ก็ยังไม่เคยใช้เลยนะคะ
พี่อยู่บ้าน พี่ คือพี่ยิงเหมือนไม่อยู่
เมื่อกี้ตอนที่ยังไม่ได้ใส่กบยางนะคะ ก็ โยนไปเรื่อยเลยนะคะโยนไปเรื่อยเลยนะคะ แล้วก็สายมันพันกันเลยนะคะก็เลยต้องเปลี่ยน
แล้วดูอีกครั้ง
นี่คือ หอมนี่คือ Siren Head ที่พี่เคยสร้าง
ก็ มาประกอบอีกทีนึงนะคะ
อะไรอ่ะ <laughs> มันเป็นไรอ่ะ
อืม นี่คือพี่ฮะ
มันโดนขังเหรอ
โดนจับ
โดนจับก็เลยอยาก
นี่ไงค่ะ Siren Head ที่พี่เคยสร้าง
อ๋อ
สวยเหมือนตอนนี้ไหม
มันมีน้ำหนัก
สวย
สวยอยู่เหมือนกันเหรอ
นะคะเวลาลงไปมันจะแข็ง
ใช่ ฉันจะไปครับ
อืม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 
บุกกี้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  เย้ เย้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  แบบ
พี่หอม ตอนที่พี่คิดว่าพี่ แมว
รถเหรอ ไอที่เป็นรูปกล้องอ่ะอันนั้นคืออะไร ความสงสัยอ่ะ ไอที่เป็นรูปกล้องอ่ะมันคืออะไร เพชรก้า ไอที่เป็นรูปกล้องอ่ะมันคืออะไร
ไหนลูกกล้อง
อันเนี้ย สีแดง
อ๋อ ถ่ายภาพ
ถ่ายภาพ
ถ่ายภาพเฉยๆนะมันไม่ใช่ถ่ายคลิปนะถ่ายภาพ
ถ่ายภาพ กากบาท
น่าจะเป็นกดลบค่ะ
กดลบ
อืมเอาออกของของจะเอาออกนะ
ไม่
หอม มันทำให้มันสนุกไอ้สิไม่ใช่มัวมัว
<laughs> เออรับ
จังหวะไม่เป็นนะคะว่าควรไปเราควรโยนโยนไปตรงไหนนะคะ
พนักงานมีคน กี่แชร์พนักงานมีกี่
ตอนแรกๆนะคะ ตอนแรกๆน้องหอมไม่ได้เอาเอาเขาเรียกอะไรอ่ะที่มันเป็นก้อนหินเป็นก้อนใหญ่ๆนะคะ มันมันหนักตรงนี้นะคะ ก็ตอนนี้ มาลอง ดูหน่อย นี่ค่ะ ปลาไม่มีหรือว่าตกไม่เป็นกันแน่ไม่รู้นะคะตอนนี้ ปลาอยู่ไหน ปลาไม่มีหรือมันไม่กินเหยื่อไม่รู้นะคะ
Among Us
อะไรอะลืมลืม
Among Us
ปลาเลยนะคะ
อาสะ อันนี้คือห้องสงสัยอยู่
ตอนนี้นะคะนะคะรู้สึกว่าเหมือนน้ำหนักมันไม่ได้ยังไงไม่รู้นะคะแล้ว
นี่ค่ะนี่คือรถถังไทเกอร์คันเก่าที่
สงสัยอยู่ไอ้
ไปมัน
ค่ะนี่คือรถถังไทเกอร์คันเก่าที่พี่เคยสร้าง
ปุ่มเมื่อกี้
เท่าไหร่อ่ะ
เอาเหรอ
อืมนี่เป็นไง
อ๋อ
เท่เหมือนตอนนี้ไหม
แล้วเห็นตัวตัวเสือมาไง
หรือว่าตอนนี้เท่กว่า
คลิปใครเนี่ย
ร้องเรียกอยากอยากไปเยอะ
ก็คลิปพี่นี่แหละ
ถ้าที่เห็นในน้ำนะคะ
เฮ้ย
มันก็มีปลาอยู่นะคะ
เป็นคลิปใครล่ะฮะ
แต่ว่าทำไมเราโยนไปมันไม่กินเลยนะ
เนี่ยโก้เนี่ยวันหน้าพี่ไง
เฮ้ย
นี่เห็นไหมพี่นะ
เออ
อ้าว
ผู้กันเนี่ยคือผู้กันคือ
ตรงนี้มันสายมันพันกันอีกแล้วนะ
เนาะเป็น วาด
วาด
อืม แบบแบบวาดชี้แจงให้กดอะแบบสอนทำอะไรเนี่ย
ไม่มีปลา หรือว่าเราไม่รู้อยู่ที่ไหนเลย
วาดแบบ
ไม่เห็นปลาเลย
วาดแบบแบบแบบ
นี่ค่ะนี่เป็นไงรถถังที่พี่เคยทำ
นั่นไง
มันมีสายพานด้วยแต่ตอนนี้ไม่มีสายพานเพราะว่าขับยาก
อ๋อ ห้ามยังไม่คลิปใช่ไหม
อืม
ก็จริงนะ โตขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นอะไร
ไม่รู้
มาไหมมาไหม
เป็นขี้เหรอ
ไม่มาเลย
เป็นคนนี่แหละ
ว่าตรงนี้มันไม่มี
เพื่อที่จะเป็นอะไร
เป็นคน
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเปลี่ยนที่ก่อน
เป็นอาชีพอะ
เพราะว่ามันไม่มีปลา มันไม่มีปลาหรือว่ามันไม่กินเบ็ดเรากันแน่ไม่รู้นะคะก็
ฮะ
อาชีพอะ
เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนไปอีกที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราสลับที่นะคะ
นะ เป็นคน
เดี๋ยวจะไปที่หนองปลาเลยนะคะว่า
อะไรอาชีพที่แบบทำงานอะ
มันจะได้ปลาไหมนะคะ แต่ตอนนี้ที่เรามาคือมันไม่ใช่หนองปลาแล้วค่ะ
จะเป็นอะไร
ก็ทำงาน
มันคือ แม่น้ำเองนะคะ ที่ไหลมาตอนน้ำท่วมเองนะคะ
พี่ก็จะเป็นอะไร
แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปหนองปลากันเลยนะคะว่า
คนใช่ไหม ได้เป็นยูทูบเบอร์ไป
เราจะได้ปลาไหมเราดูกันนะคะ
ทำไมอะ
ว่าเป็นเพราะเบ็ดหรือว่าเป็นเพราะน้องหอมหรือเป็นเพราะว่าปลาไม่มีกันแน่นะคะยังไงก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนึงนะคะ
เลิกอัดตอนไหนอ่ะ
นี้นะคะเรามาอยู่ที่หนองปลาได้เรียบร้อยแล้วนะคะคือหนองปลาของญาตินั่นแหละนะคะนี่
ห้ามอัดเสร็จแล้วอ่ะ อัดเสร็จแล้ว
อันนี้อันนี้หนึ่งหนองหนึ่งหนองนะคะหนองนึงแล้วก็ฝั่งนี้หนองนึงนะคะมีอยู่สองหนองนะคะ
เอ้า
ที่เขาปล่อยปลาไว้เลยนะคะ แต่ว่าเราจะตกปลานะคะ จะได้หรือไม่แค่นั้นแหละนะคะวันนี้
ห้ามอัดเสร็จแล้วอ่ะ
ที่เรามาตกปลาพวกก็เพราะว่าอยากทดสอบดูนะคะ
อัดเสร็จแล้วแล้วทำไงต่อ
ว่ามันตกง่ายแบบที่พี่สมเดียตกไหมนะคะอย่างที่สมเดียตกใน
เนี่ยมันอันนี้มันยังอยู่อ่ะ
อ๋อ
คลิปนะคะ